ตอนสงครามแย่งที่นั่งในห้องเรียนเน้น
ไหน
ฮะ
จะได้นั่งตรงไหน
นั่งตรงไหนอ่ะ
ตรง
ตรงนี้เหรอโอ้ยนั่งใกล้
ไหน
ไหน
สาวๆด้วย
ที่นั่งอยู่ตรงไหนนะ
นี่
อ้าวขอโทษไม่ได้
ฮะ
ดีจังเลย
นั่งข้างยูมิโกะจังเหรอเนี่ย
ฉันก็เหมือนกัน
โอ้ ไม่มีกำลังใจมาโรงเรียนเลยเราอะ
นั่นนะสิแย่จังเลย
เสียดายจังเลยแต่ว่าพวกเราได้อยู่ห้องเรียนเดียวกันนะมาตั้งใจเรียนด้วยกันนะจ๊ะ
จะตั้งใจเรียนนะ
ถ้าเคนอิจิคุงได้นั่งใกล้ยูมิโกะจังแล้วก็เวลาสอบต้องลอกยูมิโกะจังแน่เลยเนาะ
ไม่หรอก
อ้าวทุกคนไปนั่งตามที่นั่งใหม่ได้แล้ว
มาแล้ว ครับ
เป็นยังไงชอบที่นั่งใหม่หรือเปล่า การเปลี่ยนที่นั่งนี่ทำให้เกิดความรู้สึกใหม่ๆนะจ๊ะ
คุณครูครับ
ว่าไงเคนิจิคง
ผมสายตาสั้นนั่งด้านหลังมองเห็นไม่ชัดขอเปลี่ยนที่นั่งเป็นด้านหน้าได้ไหมล่ะครับคุณครู
อ้าวเหรองั้นเหรอเนี่ย
ที่นั่งด้านข้างอยู่มิโกจังเหมาะมากเลยล่ะครับได้ไหมครับ
คุณครูครับ
อะไรล่ะเคบุมากิ
งั้นก็ให้ยูมิโกะจังกับเคนอิจิคุงเปลี่ยนที่กันดีไหมครับครูครับ
นั่นสินะยูมิโกะจังแลกที่กับเคนอิจิคุงได้ไหมจ๊ะ
ค่ะได้ค่ะ
เอ้ยโธ่
ยูมิโกะจังได้นั่งข้างกันอีกแล้วนะฝากตัวด้วยนะ
ยินดีจ้าฝากตัวด้วยนะ
โธ่โธ่โธ่เอ้ยเฮ้ย
ยา ท่านพี่เก่งจังเลยครับ
ลองฝึกใหม่อีกทีนะ
ครับเช่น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  เช่นเช่นเช่นยา
นี่ฝึกด้วยฝึกด้วยฝึกด้วยนี่แน่นี่แน่นี่แน่นี่นี่นี่
เน้นเน้นเน้น เน้น ท่านพี่เก่งสุดยอดเลยครับ
สมกับเป็นลูกพี่เลย
เน้นท่านเคนอิจิกลับมาแล้วขอรับ เอ๊ะทำไมสีหน้าเศร้าอย่างนั้นล่ะเนี่ยฮะแปลก เป็นอย่างนี้นี่เอง
ไม่มีวิธีทำให้ได้นั่งข้างอยู่มิโกจังเลยเหรอเนี่ย
ไปบอกคุณครูว่าอยากนั่งใกล้ยูมิโกะจังสิครับเป็นวิธีที่ดีที่สุดเลยนะขอรับเน้นๆ
งั้นเหรออยากเปลี่ยนที่นั่งสินะ เรื่องเปลี่ยนที่นั่งเนี่ยครูมีเหตุผลของครูมีวิธีในการจัดที่นั่งนะ
ตัดสินเลือกที่นั่งจากอะไรเหรอขอรับ
ฮะ
เรื่องนี้เป็นความลับบอกกันไม่ได้
อ้าวความลับเหรอครับ
เน้นเน้นเน้น
เฮ้ยขึ้นมาบนโต๊ะทำไมเนี่ย
ต้องใช้วิชานินจาสะกดใจซะแล้ว
ว่าไงนะอะไรจะทำอะไร เคลิ้มเคลิ้มเคลิ้
การเลือกที่นั่งตัดสินใจด้วยเหตุผลอะไรขอรับ
ม ไม่มีเหตุผลหรอกไม่รู้ว่าจะเลือกที่นั่งใหม่ยังไงก็เลยสุ่มทำแบบนี้เอาละเคบุมากิจะนั่งตรงไหนได้สองกับได้สี่แถวสองโต๊ะตัวที่สี่ตรงนี้ไง เอาละเคนิจิคุงจะนั่งตรงไหน ได้หนึ่งกับได้สี่แถวหนึ่งโต๊ะตัวที่สี่เอาละคนต่อไปจะนั่งไหนดีนะ
โอ้คุณครูไม่ใส่ใจเลย
ครูทำอะไรไม่ดี
พวกเรารู้แล้วล่ะ ว่าใช้วิธีตัดสินเลือกที่นั่งยังไง
เกนี่จะคงขอร้องแล้วอย่าบอกเรื่องนี้กับใครนะครูจะทำตามที่เธอขออยากเปลี่ยนที่นั่งใช่ไหมครูจะเปลี่ยนให้นะพรุ่งนี้ใจทุกคนเลือกที่นั่งตามใจชอบเลยอย่าบอกใครนะ
ครับครับ
เน้น
นี่ เรื่องนี้ต้องบอกให้ทุกคนรู้
ผมอิ่มแล้วครับ ฮะ โอ้แย่แล้ว1 ทุ่มแล้วเหรอเนี่ยไปนอนนะครับ
เข้านอนเร็วจังขอรับ
ต้องรีบไปแล้วล่ะ ต้องรีบไปต้องรีบต้องรีบต้องรีบไป มาเช้าเลย ไปให้เช้าเช้าก่อนใครเลยอย่าไม่มีใครมาเลย
ไปเลย
อ้าวทุกคนรู้เรื่องยังไงกันเนี่ยมาแต่เช้าทุกคนเลย เลือกที่นั่งตรงไหนดีเนี่ย
เคนนิจิเคิงอรุณสวัสดิ์ได้จองคนแรกแต่ไม่ได้นั่งใกล้ยูมิโกะจังเนี่ยไม่มีความหมายอะไรหรอกนะ
แล้ว ยูมิโกะจังล่ะ
อุ้ยยังไม่เห็นเลยอ่ะ
ฮะ
นะ
เอ๊ะแถวนี้ต้นเหลือ2 ตัวนั่งตรงไหนดีนะตรงนี้แล้วกันนะ
ยูมิโกะจังนั่นที่ของฉันนะ
ของฉันนะ
ของฉันต่างหากเรา
ของฉัน
ของฉันนะ
ของฉันอย่ามายุ่งฉัน
นะ เป่ายิ่งฉุบกันตัดสิน
เป่ายิ่งฉุบเหรอครับ
เอาละ
นะฉันพร้อมแล้วล่ะ วิชานินจาควบคุมจิตใจเคนนิจิจงฟังจงออกกระดาษฟังจงออกกระดาษ
จะใช้วิชานินจาทำให้เป่ายิงฉุบชนะเหรอเนี่ยฮะ
เป่ายิง
จงออกค้อนซะ
เยอะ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 เป็นอะไรไปเนี่ยโอ้ ทำไม มือมันถึงไปเองเยอะ
ชนะแล้วชนะแล้ว อยู่ไม่เข้าจังฝากตัวด้วยนะ
ฝากตัวด้วยนะจ๊ะ
เงยจ่อยเงยเอ้ยเจ็บใจนัก จริงดิเอาละ คุณครูขอร้องละค่ะ เฮ้ยนี่ ไปเลย
มาริโกมีอะไรเหรอ
คุณครูขอร้องละค่ะ ขอเปลี่ยนที่นั่งกับเคมุมากิซังได้ไหมคะ
เอ๊ะใช้วิชานินจานี่นะเคมุมากิร้ายจริง
ๆนะคะคุณครูค่ะให้หนูเปลี่ยนที่นั่งนะถ้าไม่ยอมนะหนูจะคุกเข่าอยู่ตรงนี้ไม่ไปไหน
ถึงขนาดขึ้นไปนั่งขอร้องบนโต๊ะให้เปลี่ยนก็ได้
เย้ชัยโยชัยโยมาริโกะซังจ๋านี่ขอบใจตัวเองมากเลยนะ <laughs> ได้อยู่ใกล้กันอีกแล้วฝากตัวด้วยนะคือเจนิจิเคิงฝากตัวด้วยเนอะ
นั่งแบบนี้เหมือนเทอมที่แล้วไม่มีอะไรเปลี่ยนเลย
การแย่งที่นั่งจบลงแล้วเน้นเน้น